สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม Reyuth หากเพื่อนๆกำลังประสบปัญหาแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ และเพื่อนๆกำลังมองหาวิธีแก้ ผมอยากให้คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังประสบปัญหา ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ทำตามวิธีดาวน์โหลดทั้งสามวิธีแล้ว แล้วก็ยังสมัครไม่ได้ หรือว่าสมัครได้แล้วแต่ว่า ไอ ดี Steam เด้งเป็นประเทศไทยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองทำตามผมตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เริ่มกันที่ให้เพื่อนๆเปิด Steam Register ขึ้นมานะครับ เราจะมาเริ่มกันใหม่ตั้งแต่สมัคร ไอ ดี Steam เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเปิด VPN ขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกประเทศไหนก็ได้ครับ สักหนึ่งประเทศแถวนั้น ผมเลือกเป็นแคนาดามาครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ อ่า ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็เข้าไปที่สมัคร ไอ ดี Steam นะครับ อ่ะ อันนี้เราก็ป้อนเมลนะครับ จะเป็นเมลเก่าเมลใหม่ก็ได้เหมือนกันหมดเลยครับ โอเคครับ เนี่ย ถ้ามันติดปัญหาให้เราบอกให้เราปิด VPN นะครับ ให้เพื่อนๆลองทำตามผมเลยนะครับ ให้เรากดย้ายประเทศเลย เราเลือกประเทศไหนก็ได้ อย่างคลิปที่แล้วผมเลือกเป็นโคลัมเบีย พอหมีหมุนเสร็จแล้ว ให้เรากด refresh หน้าสมัคร Steam อีกรอบหนึ่งครับ จริงๆเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ เราจะลองเปลี่ยนเบราว์เซอร์ เปลี่ยน VPN แล้วก็อาจจะลองเปลี่ยนเน็ตด้วยก็ได้ ถ้าถ้าว่าเรามีเน็ตอื่นให้ใช้นะครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรครับ เราก็แค่ทำวนไปเรื่อยๆ ถ้ายังไม่ได้เราก็แค่เปลี่ยนประเทศไปเรื่อยๆครับ อ่ะ สุดท้ายมาจบที่เปรู ดูซิว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าว่าไปยืนยันเมลยืนยันเมลเรียบร้อยเราก็มาสร้างบัญชีของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากสร้างบัญชีเสร็จแล้ว ไอ ดี Steam เราจะเป็นประเทศไทยหรือว่าจะเป็นเปรูครับ อันนี้คือเรียบร้อย ได้เป็นเปรูครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ การเข้าครั้งแรกเราต้องเปิด VPN ตลอดนะครับ หลังจากเข้าเกมเรียบร้อยแล้ว เราค่อยปิด VPN แล้วหลังจากนั้นก็เราไม่จำเป็นต้องเปิด VPN อีกแล้วครับ สำหรับปัญหาที่สองนะครับ ที่เพื่อนๆเจอกันคือการไม่มีใบอนุญาตสิทธิ์นะครับ แบบนี้ อ่า เพราะว่า Steam เรายังเป็น Steam ประเทศไทยนะครับ กฎล่าสุดของ Steam นะครับ เขาบังคับให้เราแบบว่าต้องจ่ายเงินซื้อของใน Steam เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนสัญชาติบน Steam ของเรานะครับ ให้เป็นประเทศอื่น วิธีนี้เราจะใช้บัตร Mastercard นะครับ ของเราในการซื้อเกมสักเกมหนึ่งเกมอะไรก็ได้ครับ อย่างผมเคยลองใช้ Mastercard ของ True Money Wallet นะครับ มันไม่สามารถใช้ได้นะครับกับ Steam อย่างในคลิปนี้ผมใช้บัตร Travel Card นะครับ เป็นบัตรของทางธนาคารกรุงไทยนะครับ พอเรากรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกดซื้อได้ปกติเลยครับ อ่ะ โอเคครับ พอแบบว่าเราซื้อเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมครับ เราสามารถรีฟันเงินคืนได้นะครับ ใช่ เพื่อแบบว่าเราจะได้ไม่เสียตังค์ โอเค เราก็ไปดูประเทศเรานะครับ อ่ะ ตอนนี้สถานะของ Steam ผมเป็นประเทศเปรูแล้วนะครับ อ่ะ แล้วเราก็มาลองเข้า Lost Ark กันนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับเพื่อนๆว่าตอนนี้ใบอนุญาตสิทธิ์มันไม่แจ้งเตือนแล้วนะครับ แล้วผมย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า ตั้งแต่ต้นยันตอนนี้ผมยังเปิด VPN อยู่นะครับ อย่างที่บอกไปหลายรอบนะครับว่า เข้าเกมครั้งแรกเราต้องเปิด VPN ก่อน หลังจากเราเข้าครั้งแรกแล้วเราสามารถปิด VPN หลังจากนั้นได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆติดปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่รับชม